ยู เฮลบี
ได้ได้
ไม่ได้แดกนะไม่ได้แดก
จะได้มีคิมบีไล่เลยอึดเดียว
เนี่ยยังได้ไอ้สัตว์
ไอ้ซ่าวะ
ซ่าเหรอเกมซ่าเหรอ
เฮ้ยเพื่อนก็ได้นะ
อ้าวแม่เย้กูสู้มังกรไม่ได้
มันมีเฮียอะไรบอกไม่เห็น
โอ้ พระเจ้า
Nemesis.
วายตายไปดิพวกมึงเออโดนเพื่อนกูเก็บสองไปดิ
ไอ้สอง
ลูกปืนลอยไปเข้าไปแล้วเฮ้ย
ปล่อยเมาส์อย่างเงี้ยปล่อยเมาส์
ระวัง
อ้าววิเลสัตว์
เอาตัวปลอมยิงคลิปอยู่
เอาเดี๋ยวมามั่วเลยเฮ้ย
เตี้ยวเตนวิทย์อะ
อะไร วิเลเริ่มมั่วนะวิเลเริ่มไม่ไม่เบ
เริ่มมั่วเฮีย
Double D's. They got your girls.
ระวัง
Double tap.
โดนยิงสวนไอ้เหี้ย
Nemesis.
The juice is
สวยว่ะ
You just got your tower.
ยากอยู่เซิร์ฟเนี้ย
ระวัง
เอาแอบรออะไรล่ะ
เอาดิสูไหม
ของ
ไม่ทันแล้ว
Targets.
บอกให้ไวกว่านี้นะ
Getting into cover.
เดี๋ยวแต่ skill เลย
What the fuck man?
โอ้ what the fuck is that?
กูได้
ไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียไม่ได้
ทันเดอร์ทีเดียว ไอ้หีหมายเลย
เหี้ย
Now then, splendid!
หนังไก่แก
ไม่มีใครเอา
You'll be surprised at the damage I
เนี่ยรอดไอ้สัตว์โอ้โหแล้วไป
โอ้ยสเต็ป โอ้ยสเต็ป
เป็นไงล่ะกูรอดได้ไงงงไอ้สัตว์
ไม่ต้องงงวะ
งงปะล่ะเป็นมึงมึงรอดไหมฮะ
ไม่งงว่ะ
หรอ
เออ
โอเคเฮียไม่งง
At the damage I gonna do. The Hellborn are my masters.
อ่ามาสตันกูแล้วน่ะ
Messing.
ระวัง
โอ้โหโดดกูอีก
What you gonna do? Double tap, double tap. Retribution. Double D's. Good sniping position. The Hellborn are my masters. You'll be surprised at the damage I gonna do. Flintlock the blaze.
ไม่ขอ
Regeneration. Into a good sniping position.
อุ้ย
No shooting.
ออสออสออสอุ้ยเจ็บเหี้ย
ธนูแล้วออส
<laughs>
ไอ้ยอดไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่ต้องห่วงเพื่อนกูมาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ย มันน่าจะออกอันนั้นเนาะ บี เค บี ไอ้นั่นน่ะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไอไอทันเดอร์ไปไหนวะรีมานาหน่อยดิ เอามานา
ไม่รีอะขายไปแล้วไอ้เหี้ย
มานาขายแดกไปแล้ว
ทันเดอร์กากไอ้เหี้ย
เอามานาขายแดกไปแล้วเฮีย
ควยเวลปานนี้มึงออกควยรีวนายสัตว์รีเหี้ยขึ้น
Get me a good sniping position. The Hellborn Are my masters. Getting into cover. You'll be surprised at the damage I gonna do. Get me into a good sniping position.
มังกี้หนังไก่เฮีย
I'm ready, I'm ready, I'm ready. Getting into cover.
ขอคลิปไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียบอกขอคลิปกูจะออกวิงโบไอ้สัตว์
More shooting, less running. Flint locked in place.
กูจะได้ของให้เพื่อนอีกแค่ห้าบาทเองไอ้เหี้ย
Targets.
กูต้องสองร้อยไอ้สัตว์
Circular. More shooting, less running. No ammo. I'm ready, I'm ready, I'm ready. Getting into cover. I'm not messing around.
โอ้ยหน้าหีไปหมดเลย
So many targets.
Illusion.
Circular. More shooting, less running.
เอาป้อมเลย
I smell.
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Know your
ร้องร้องร้อง
I own this.
ร้องร้อง